วันนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพง3ทาง 90 dB สวยเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่น มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ONKYO PS-55X ตัวนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ หน้ากากสวยนะครับ อาจจะมีตำหนิบ้างเล็ก ๆ น้อยๆ ตามอายุนะครับ ตัวนี้นะครับ ตามอายุนะครับ แต่ว่าหน้ากากสวยพลาสติกหน้ากากไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้นะครับ ตู้ลำโพงนะครับ ดอกเดิมๆทั้งหมดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ คู่นี้นะครับ สเปคสวยมากนะครับ 90 dB นะครับ 60 วัตต์ 6 โอห์ม 90 dB Response นะฮะ Frequency Response ก็คือเบสนะครับ ลงลึกได้ถึง 38 เฮิรตซ์นะครับ ความถี่สูงขึ้นไป 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นลำโพงนะครับ วางหิ้งนะครับ 3 ทาง ดอก 8 นิ้วที่ให้เสียงและรายละเอียดได้ดีนะครับ ใครชอบแนวเสียงสมัยใหม่เบสกระแทกกระแทกนะครับ ก็จัดได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงของตู้ลำโพงนะครับ 53เซนติเมตรกว้าง 29.5เซนติเมตรลึกพร้อมหน้ากาก 23เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักคู่หนึ่งข้างหนึ่งก็เกือบเกือบ10 โลนะครับ ประมาณ 9 กว่าๆนะครับ ประมาณ 9 โลกว่าๆนะครับ ตัวนี้ ดอกเบสนะครับ เป็นกรวยโพลีนะครับกรวยโพลีนะครับเนี่ยครับ สภาพยังแจ๋วอยู่ขอบไม่มีตายใด ๆ ทั้งสิ้นทั้งสองข้างนะครับกรวยโพลีขนาด 8 นิ้วนะครับ ขอบผ้านะครับ เดิมๆทั้งหมดไม่มีซ่อมใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็อยู่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ 3 นิ้วนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเสียงแหลมนะครับ ผมว่าเป็นเสียงแหลมนะครับ นี่ก็คือเบสแหลมแล้วก็ super tweeter มากกว่านะครับ แต่ว่าเขาก็ว่าเป็นเสียงกลางก็กลางก็กลางนะครับ แต่ก็มีย่านความถี่กลางออกด้วยนะครับ กลางก็โอเคนะครับ ประมาณ 3 นิ้วนะครับ เสียงแหลมนะครับ super tweeter ข้างด้านบนนะฮะขนาด 2 นิ้วนะครับ ตัวโดมโลหะนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นโลหะนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ โลหะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุของเขานะครับ แต่ว่ารับประกันว่าดอกเดิมๆงานดีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้ลำโพงวางหิ้งเสียงดีๆนะครับ สไตล์สมัยใหม่นะครับ เบสกระแทกกระแทกนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงร้องเพลงคาราโอเกะต่างๆ ก็ได้เลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็สวยแบบนี้นะครับ ยังไม่ผุไม่พังใดๆทั้งสิ้นนะครับ อาจจะมีตำหนิบ้างตามมุมเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตามอายุของเขานะครับ ท่อเบสจะอยู่ด้านหลังนะครับ ท่อเบสอยู่ด้านหลัง คู่นี้นะครับ ไม่ขอแกะนะครับ เดิมๆดีกว่านะครับไม่อยากจะไปแกะมากนะครับ คู่แบบนี้นะครับเดิมมาเดิมๆก็ไปเดิมๆนะครับ แต่ว่าผมรับประกันเลยนะครับว่า ดอกเดิมๆไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้น แนวเสียงดีนะครับ เบสดีนะครับลอยแน่นไกลนะครับ กระแทกนะครับ ใครชอบแบบแนวสะใจนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ คู่นี้ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูก่อนเลยนะครับ
หยุดก่อนผู้ชายใจร้ายทั้งปวง หยุดคิดหลอกลวงหยุดการวางห่วงและรักซ้ำซ้อน ฉันทนไม่ไหว ผู้ชายเป็นฆาตกร ประหารผู้หญิงวัยอ่อนจะต้องเดือดร้อน ไม่เว้น หยุดก่อนผู้ชายเจ้าชู้ ทุกคน หยุดใช้เล่ห์กลหลอกหญิงเสียปนเปรียบเหมือนของเล่น ผู้หญิงทั่วไป ไม่ใช่เป็นของเหลือเด่น ผู้หญิงไม่ใช่ของเล่น จะฆ่าจะเข็นกันไปถึงไหน องคุลิมานสันดานหยาบช้าไม่นาน ฆ่าคนมาตั้งเกือบพันยังหยุดฆ่าฟันกลับใจ คนเป็นคนดีไม่มีสันดานเป็นโจรอย่างใด เลิกคิดประหารหัวใจ ผู้หญิงเสียได้จะไม่มีกรรม หยุดก่อนผู้ชายใจร้ายทั้งปวง หยุดคิดหลอกลวงให้หญิงต้องห่วงภาวะ เช้าค่ำขอพ่อทูลหัว ไม่กลัวบ้างหรือบาปกรรม ถ้าคิดเป็นเกมปั้นคำเชิญพ่อกระหน่ำให้สาแก่ใจ
เสียงดีมากครับ ใครชอบแนวกระแทกกระทั้นออกครบเครื่องนะครับ แนวสมัยใหม่นะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ คู่นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ